วันนี้ผมมีเนื้อหาเรื่องของการสร้าง branding นะครับ สำคัญก็คือแล้วการสร้าง branding เนี่ยเราก็คือการที่เราฟิต เราเปลี่ยนแปลงรูปร่างเปลี่ยนแปลงสุขภาพ มีผลลัพธ์จากการใช้สินค้า แล้วเราก็โชว์ก็คือโพสเฟซนะครับ เราเรียกการสร้าง branding ว่า fit show ดักโพสเพราะเวลาเราโพสไปมีใครมาไลค์เรา มีใครมาเม้นเราเนี่ยแหละครับ เราดักโพสเขาแล้ว เราก็สามารถทักไป inbox ไปพูดคุยส่วนตัว ไปคุย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็คือพูดคุยในการทัก ในการคุยแล้วก็จะได้นัดมีเรื่องคุยโยนหินถามทางไป ในการที่แบบพูดคุยนะครับ ระหว่างที่เราสร้าง branding ผมอยากให้เราทำการนัดหมายในเนื้อหาตะกี้ไว้ก่อน แต่เราก็สร้าง branding เราไปเรื่อยๆ ให้มันแข็งแรงนะครับ วิธีการในการสร้าง branding นะครับ ในช่วงแรกผมอยากให้ทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับ เริ่มทำ สิบสี่ day challenge ครับ เริ่มมีการโพสเฟซจากการที่เราเริ่มเปลี่ยนแต่ละวัน ทีนี้ถ้าใครไม่มี pattern ไม่มีไอเดีย ผมว่าเราสามารถโพส day วัน day ทู day ทรี ไปจนถึง สิบสี่ วันที่ สิบสี่ ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำหนักใส่ไขมันก็ว่าไป ทีนี้เราลองตั้งใจ สิบสี่ วันให้เห็นผลดูครับ แต่สำคัญเวลาเราโพสอ่ะ เราไม่ควรจะโพสแบบแค่ day วัน น้ำหนักเท่านี้ ไขมันเท่านี้ จบ กูไม่มีอะไรเลย มันแห้งเกินไป มันเหี่ยวไปนะฮะ เราควรจะโพสนะครับ เกี่ยวกับว่าวันเนี้ยเราดูแลตัวเองยังไง เรากินยังไง เพราะคนส่วนใหญ่อ่ะ ชอบเป็นไงฮะ ชอบอยากรู้นะครับ เรื่องราวของชาวบ้านฮะ ก็คืออยากรู้เรื่องราวของเราว่าเราใช้ชีวิตยังไงนะฮะ แล้วเรามันสมมติได้ผลลัพธ์มันค่อยๆเปลี่ยนมาเรื่อยๆ เขาอยากรู้ว่าเรากินอะไร อยากรู้ว่ารู้สึกยังไง ออกกำลังกายไหมผลลัพธ์เป็นยังไง เราคือ เราก็คือพูดง่ายๆคือเขียน story ออกมานะครับ ผมอยากให้เราเป็นคนหนึ่งที่โพสต์ story แบบมีคุณค่า นึกออกไหมโพสต์เรื่องราวของการ สิบสี่ day challenge แบบมีคุณค่า เล่าเรื่องราว ปัญหาก็ได้ เป้าหมาย วิธีการผลลัพธ์ได้หมดเลย แต่ละวันเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะ นะครับ สิบสี่ day challenge จะช่วยทำให้เราไม่มีตันรายชื่อ เพราะว่าเราเกิดการเปลี่ยนแปลง จะมีคนทัก ทุกครั้งจำดีๆนะฮะ ทุกครั้งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงจะเกิดสเกลใหม่ๆ จะเกิดสเกลรายชื่อใหม่ๆ ที่มีดึงดูดคนเข้ามา attraction marketing นะครับ และถ้าเกิดเราให้ลูกค้าเราทำนะ มีคนที่เป็นลูกค้าเรานะครับทำนะ เราจะได้ลูกค้าใหม่นะฮะ เราจะได้รายชื่อใหม่มาด้วยของลูกค้าเรา ส่วนลูกค้าเก่าถ้าให้เขาทำ สิบสี่ day challenge เราจะได้รายชื่อใหม่ ฟังไม่ผิดนะครับ ลูกค้าใหม่จะได้รายชื่อใหม่ ลูกค้าเก่าจะได้รายชื่อใหม่ เพราะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไงฮะ นะครับ และอย่างที่ผมบอกก็คืออยากให้โพสต์แบบมี story มีคุณค่านะครับ เช่น ระเบิดไขมันใน สิบสี่ วัน โอ้โห แล้วก็พิมพ์บรรยายว่า โอ้โห ระเบิดไขมันยังไง ลดไขมันหน้าท้องพุงหายง่ายๆที่บ้าน สิบสี่ วัน เราก็อาจจะมีออกกำลังกาย มีแบบดูแลตัวเอง กินยังไงก็ว่าไป ก้นเด้งเอวคอดใน สิบสี่ วัน ถ้ามีตัวเลขนะ มันทำให้แบบเรียกว่าดึงดูดและน่าสนใจขึ้น ลดท้องล่าง ลดไขมันช่องท้องใน สิบสี่ วันก็ว่าไปนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้เราทำ สิบสี่ day challenge แต่สำหรับคนเก่าหรือผู้นำนะครับ เรา ถ้าเวลามีคนใหม่เข้ามาหนึ่งคน เราก็จะมีการตั้งห้องไลน์อธิบายมื้ออาหารทำรีวิวสามวันห้าเจ็ดวันเจ็ดวันให้นะครับโทรติดตามคุยแบบใช้ inner ส่งรูปแรงบันดาลใจรีวิวให้ข้อมูลสินค้าตอบคำถาม อันนี้แหละคือสิ่งที่ถ้าเรามีคนใหม่ๆที่เพิ่งมาใช้ Reborn กินกาแฟกินอะไรก็ตามนะครับ เราก็ควรจะมีการตั้งห้องแบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนโค้ชนะครับ ถ้าใครเรียกว่าทำห้าสอนได้ ผมจะใช้คำว่าเราคือโค้ช บี หนึ่ง นะครับ เพราะเราจะต้องไปอยู่ในห้องเดียวกันนะ แต่เราจะคอยทำหน้าที่ให้ข้อมูลโภชนาการลดไขมันถูกวิธี ปรับ วิเคราะห์ค่าเพื่อไปต่อให้ แล้วก็สร้างสายสัมพันธ์เพื่อทำห้าสอน เพื่อทำ บี หนึ่ง เพื่อคุยอธิบายสิทธิประโยชน์ห้าคุ้มต่อนะครับ นี่เป็น step เวลาเราสร้าง branding ขึ้นมาแล้ว step ถ้าเกิดเราจะทำให้มีคนเข้ามาในธุรกิจกับเราเพิ่มขึ้น เรา step แรกนะครับ ให้เขาเป็นผลลัพธ์โดยการโพสต์ สิบสี่ day challenge ในการโพสต์ตรงนี้เราต้องทำให้เขาชอบสินค้าตื่นเต้นแล้วก็สนุกด้วยนะฮะ เราจะสอนเขาในเรื่องของ Why I Joy ครับ สอนให้เขามี Why Joy เพราะ Why Joy จะทำให้เขาเนี่ยเวลาเจอใครทัก ไปทำอะไรมาทำไมผอมลง มีบทพูดให้ฮะ เราพูดเริ่มจากปัญหาแล้วก็มี story ของเรานะฮะ แล้วก็ให้เขานัดหมายนะครับ ให้เป็น แต่นัดหมายไม่ต้องยากครับ นัดหมายให้เขาโปรโมทมาที่โค้ชนะฮะ เราจะมี step ในการโปรโมทที่โค้ช ถ้าเขาจะตอบคำถามไม่ต้องตอบเลยยากครับ ตอบแค่ข้อโต้แย้งเบื้องต้นที่จะเจอบ่อยๆ แค่สามคำถามเองนะฮะ แล้วก็มีรู้ในเรื่องของโปรเจกต์ไขมันแลกเงิน เตรียมส่งลิงก์โปรเจกต์ไขมันแลกเงิน สี่ นาทีของกลุ่มนะครับ ที่คุณแพททำดีมากๆ อยู่ใน clover ever dot com slash reborn นะครับ ลองดูนะฮะ แล้วเห็นไหมครับว่าโค้ชเนี่ยกับเราเนี่ยจะไปค้นหา star กันจากการที่เราไปเปิด Reborn สมมุติ สี่ คน ผมมั่นใจว่าใน สี่ คนเนี่ยถ้าเราทำตามวิธีของ ของระบบนะฮะ เราจะเจอ star เนี่ยผมว่าสักสองคน เราก็จะไปทำงานกับโค้ชในการเลือกคนที่ work ที่เขาอยาก ขายได้ นึกออกไหมฮะ ที่เขาอยากขายด้วย ที่เขาอยากได้สิทธิประโยชน์จาก Legacy นะครับ จากสิทธิประโยชน์ห้าคุ้ม แล้วก็ชวนเขานะครับ มาเข้า intro ต่อนะครับ ไม่ว่าเขาจะใช้ Reborn หรือไม่ใช้ Reborn นะครับ จะใช้สินค้าอะไรก็ตาม เราจะชวนเขาเนี่ยเข้า intro ครับ เพื่อเพิ่มระดับการตัดสินใจนะครับ โดยการที่เราจะเติม Y Joy Y Network ให้ แล้วก็โปรโมท intro ให้เป็น สอนเขาโปรโมท intro ให้เป็นนะครับ แล้วเราก็จะเคลื่อนเขาพอจบจาก intro หรืองานกู้รักพรุ่งนี้ เราก็จะให้เขาเนี่ยนะครับ มานัดเจอเราเพื่อทำห้าสอนอีกทีนะครับ เพื่อขาย Y Joy Y Network ครับ ขายความคุ้มค่า สร้างเป้าหมาย ค้นหารายชื่อกันนะฮะ แล้วก็โปรโมทให้เขาเรียนรู้นะครับ จาก Intro และ Academy รู้ก่อนตอนนี้ดีกว่ารู้งี้ตอนหลังจากการอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็เข้า Clover Academy นี่คือ step จากการที่แค่เป็นผลลัพธ์ อยากเริ่มขายก็คือสอนให้เขาขายได้ แล้วก็เคลื่อนคนนะครับ มาเข้าระบบการเรียนรู้นะครับ นี่คือ ทำไมเราถึงมี loop นี้ เพราะว่าวันนี้ต้องถามเราครับว่าเราเป็นคนหนึ่งไหมที่อยากได้รายได้แบบ passive income ครับ ถ้าเราอยากได้ passive income เดือนละ หนึ่งแสน บาทนะครับ ผมว่าไม่ต้องไปลงทุนในกองทุน ไม่ต้องไปซื้อหุ้น ไม่ได้จำเป็นต้องไปซื้อแฟรนไชส์สามล้านห้าล้าน ไม่ต้องไปลงทุนคอนโดปล่อยเช่า แต่ในธุรกิจนี้ก็สามารถให้ passive income ได้นะครับ โดยการที่เราสะสม Reborn คนที่ใช้ Reborn นะฮะ แล้วเราก็เล่าสิทธิประโยชน์ให้เขาเคลื่อนเขามาที่ Intro อ่ะเขาจะกลายเป็น Reborn Star Reborn Star นะครับ ถ้าเรามี Reborn Star ซ้ายคนขวาคนก็คือคนที่เขานะฮะ เขาเรียกว่าตัดสินใจเข้า Intro แล้วก็มาทำห้าสอนกับเรานะครับ ถ้ามีซ้ายคนขวาคนนะ เราก็จะเป็นตำแหน่ง Garnet ได้ ถ้าเราสะสมคนที่เป็นตำแหน่ง Garnet สามคน เราทำซ้ำๆกับคนใหม่ๆนะครับ สะสมสักสามคน เราก็จะเป็น Aquamarine ได้ และถ้าเกิดเราสะสม Aquamarine ข้างละสามคน เราก็จะเป็นตำแหน่ง Ruby Director รายได้ หนึ่งแสน บาทที่เป็น Passive Income ได้นะฮะ ก็เพียงแค่ Copy ตัวเรา สิบถึงสิบห้า คนให้เป็น Reborn Star นะครับ เราก็มีรายได้ หนึ่งแสน บาทได้แล้วครับ อ่า เป็นไงฮะ ภาพรวมทั้งหมดนะครับ มาเจาะลึกกันนิดนึงฮะ Why Join Reborn เราก็พูดเป็นกันทุกคนถูกไหมฮะ แต่เราก็ต้องสอนให้เขาว่าเล่ามุมมองปัญหาก่อนเจอ Reborn เป็นยังไงบ้าง ก่อนหน้านี้เราจุดๆๆเรามีปัญหาเรื่องสุขภาพเราโอ้โหอ้วนมากนอนกรนแบบไม่ไหวแล้ว แล้วโปรโมทโค้ชบวกสิ่งที่ทำให้เราเปิดใจ จนเรามาเจอโค้ชโค้ชแนะนำ Reborn โอ้โหเราชอบมากชอบยังไงก็ว่าไป แล้วเราก็ใช้เวลาก็คือพูดง่ายเรากำลังจะบอกเป้าหมายหรือผลลัพธ์ แล้วเราก็จะลงนัด เราใช้เวลาเนี่ย จุดๆใช้เวลาไปสองอาทิตย์โหลดไปสามกิโล แล้วก็โชว์รูป before after แล้วก็แบบเฮ้ยลองมาลดด้วยกันดิเดี๋ยวนัดโค้ชให้โค้ชเราดีมาก เราก็โปรโมทโค้ช นี่คือสิ่งที่เราไว้สอนคนใหม่ในการพูดถ้าเขาเริ่มนะครับ เรียกว่ามีคนทักอยากแนะนำนะฮะก็ตรงนี้ ทีนี้เราก็เลยมีสี่ step ในการโปรโมทโค้ชนะฮะซึ่งเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ อันนี้นะครับ คนที่คิดนะครับ คนที่เรียบเรียงคำนะ ก็ไม่ใช่ผมนะฮะแต่เป็นจอยนะครับ เดี๋ยวให้จอยลองมาลองมาเล่าตรงนี้ให้ฟังดีกว่านะ
สวัสดีค่ะ ก็ step การโปรโมทโค้ชอะค่ะ อันนี้ที่จอยคิดขึ้นมาก็คือเหมือนพยายามเอาภาษาที่ตัวเองอะใช้อยู่ แล้วก็พยายามใช้ภาษาที่รู้สึกว่าเราพูดได้ง่าย พูดแล้วคนฟังอะค่ะ ไม่ไม่รู้สึกว่าเราไปแบบ ท่องมาหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถอดคำพูดของตัวเองมาเลย แล้วก็พยายามเอาอันที่เราใช้เรารู้สึกว่ามันสามารถนัดได้จริงนะคะ คนที่เป็นเคสเราเนี่ยยอมมาเจอโค้ชเราจริงๆนะคะ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ยสี่ step ด้วยกันนะคะ ก็จะมีข้อแรกเลยเนี่ยจะเป็นการตอบข้อโต้แย้งก่อน เหมือนโดยปกติก่อนที่เราจะนัดอะค่ะ เราก็จะมีการ small talk ใช่ไหมคะ เพื่อรู้ว่าเขาติดปัญหาเรื่องอะไรบ้าง จนเรารู้หมดแล้วแหละว่าเขามีปัญหาอะไร เขาเคยลดยังไง แล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงใช่ไหมคะ ขั้นแรกเนี่ยก็คือเราต้องเป็นพวกเดียวกับเขากันก่อนเลยนะคะ เราก็จะบอกเขาเลยว่า เอ้ย เออเราอะเข้าใจเธอเลยนะเราเองก็เคยลดแบบนั้นมาเหมือนกันหรือเราเองก็เคยลดมาหลายวิธีและลดมาผิดตลอดเลยอะแต่ว่าไม่เคยเห็นผลเลยนะคะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยมันก็ขึ้นบ้างลงบ้างกินก็ขึ้นไม่กินก็ลงเหมือนระบบเผาผลาญเราอะค่ะพังจนเรารู้สึกว่าเออเราท้อมากๆเลยแล้วก็เสียเวลาแต่เชื่อไหมว่าพอได้มาเจอโค้ชคนนี้อะค่ะแล้วเราก็ถ้ามีรูป before after ของโค้ชนะคะถ้าโค้ชเราหุ่นดีอะไรอย่างนี้เราสามารถส่งรูป before after ของโค้ชไปได้เลยนะคะแล้วเราก็จะบอกต่อว่าเนี่ยแต่เชื่อไหมว่าพอเราได้มาเจอกับโค้ชคนนี้ก็ทำให้เราอะสามารถมีผลลัพธ์แบบนี้ได้แล้วเราก็ส่งรูป before after ตัวเองตามไป อันนี้จะเป็น step แรกนะคะก็คือเหมือนหลักๆเราก็ต้องบอกก่อนแหละว่าอะไรมันเป็นยังไงแล้วใครเนี่ยที่ทำให้เราหุ่นดีเพราะว่า step เนี้ยมันสำหรับคนใหม่ที่เรายังไม่สามารถเล่า Reborn เป็นใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเราอยากจะให้ตอนที่นั้นมาสปอนเซอร์เนี่ยโค้ชสามารถทำงานได้ง่ายค่ะเราต้องมีการโปรโมทโค้ชแบบดีๆเลยให้เขาแบบใครที่ไม่รู้จักกันแต่มาเจอกันแล้วเขาฟังอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นขั้นแรกพอขั้นต่อมาเนี่ยเราก็ต้องขายโปรไฟล์โค้ชนิดนึงเราก็จะบอกเลยว่าโค้ชเนี่ยจะช่วยดูแลมื้ออาหารให้เราทุกๆมื้อเลยเพราะว่ามีอาหารเนี่ยมีผลต่อการลดหุ่นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยดูแลตัวเองผิดวิธีมาตลอดเนี่ยก็สามารถดูแลตัวเองถูกวิธีได้เพราะว่ามีโค้ชคนนี้ช่วยดูแลเนี่ยแหละค่ะแล้วเราก็บอกเออแต่ที่ประทับใจมากเลยนะที่ชอบมากๆเลยอ่ะก็คือโค้ชเนี่ยใส่ใจเราทุกเรื่องคอยติดตามผมผลตลอดเวลาแล้วก็ตอบเร็วมากๆเลยนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเออเรามีกำลังใจแล้วเราก็มีวินัยเนี่ยที่อยากจะลดการลดครั้งนี้เราเลยรู้สึกว่าเออเราไม่เครียดเลยอะเรา happy มากๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆกับความรู้แล้วก็การดูแลของโค้ช อันนี้ก็คือโปรโมทแบบทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าโหคนนี้มันแบบเราต้องมาเจอให้ได้เราต้องมาปรึกษาให้ได้อะค่ะแล้วก็เข้าสู่ step ต่อมาแล้วก็คือเราก็ต้องเริ่มขายผลลัพธ์ตัวเองแล้วในเบื้องต้นเนี่ยเรามีการส่งรูป before after ตัวเองไปแล้วนะคะเราก็อาจจะขยายเพิ่มเติมว่าเนี่ยอย่างอันเนี้ยก็ผ่านมาเจ็ดวันแล้วกับการที่ให้โค้ชคนนี้ดูแลตอนนี้รู้สึก happy มากเลยกับผลลัพธ์ของเรานะคะรู้สึกมั่นใจมากๆเวลาเราแต่งตัวเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยเริ่มหลวมเริ่มใส่สบายมากขึ้นเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยรอบเอวอะลดไปประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วพอไปวัดค่าไขมันเนี่ยไขมันก็ลดไป หนึ่งจุดสี่ กิโลเลยจากที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะผอมมาได้ก่อนเลยตอนนี้แบบโคตรดีใจ นะคะอันนี้ก็คือเป็นผลลัพธ์ตัวเองถ้าวันนี้เรามีผลลัพธ์อะเราก็ควรจะขายให้สุดขายแบบ inner อะเราต้องเชื่อสินค้าสุดๆนะคะแล้วพอต่อมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็จะเหมือนแบบเป็นการเข้าเรื่องแล้วก็ลงนัดแล้วนะคะเราก็บอกเขาไปเลยให้ความมั่นใจเขาว่าเอ้ยถ้าเธอเองอ่ะก็กำลังอยากลดหรือหาวิธีอยู่อ่ะเราลองปรึกษาโค้ชคนนี้ดูได้นะเผื่อให้เขาอ่ะแนะนำได้ถูกจุดแล้วก็ตรงกับปัญหาที่เธออ่ะเป็นอยู่เราว่าเธออ่ะต้องชอบแน่ๆมากเลยเพราะว่าโค้ชคนนี้เขาแนะนำแบบจริงใจ แล้วก็เชื่อว่าการที่เธอได้มาคุยครั้งนี้เธอจะได้ความรู้กลับไปดูแลตัวเองอะเยอะมากๆแล้วถ้าสมมุติว่าฟังแล้วชอบอยากให้โค้ชดูแลสามารถบอกเขาได้เลยแต่ยังไงอะการตัดสินใจทั้งหมดอะก็ขึ้นอยู่กับเธออ่ะอันนี้ก็คือเหมือนให้ความสบายใจเขานะคะทุกๆครั้งจอยจะไม่ลืมพูดคำนี้เลยว่าเข้าคอร์สไม่เข้าคอร์สเนี่ยเราไม่ได้บังคับอะไรการตัดสินใจขึ้นอยู่กับเขาแต่วันนี้อยากให้ลองมาฟังข้อมูลก่อน เพราะถึงน้อยๆเนี่ยไม่เข้าคอร์สอะค่ะก็สามารถเอาข้อมูลความรู้ตรงนี้ไปดูแลตัวเองต่อได้ อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็น step ที่เราคุยกันในไลน์นะคะพอเราคุยประมาณนี้เสร็จละเขาโอเคแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะยกหูเลยนะคะโทรแล้วก็ วาย ไอ จอย ให้เขาฟังแล้วก็พอเราพูดอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะบอกเขาว่าเดี๋ยวยังไงอ่ะเราจะขอลากแชทไลน์รวมกันนะกับโค้ชเราแล้วก็เธอเนี่ยเผื่อให้โค้ชเนี่ยช่วยแนะนำวิธีการต่างๆให้แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าอยากให้โค้ชช่วยแนะนำตรงไหนอ่ะสามารถพูดคุยกันได้ไม่ต้องกังวลอะไรเลยเดี๋ยวเราอ่ะจะเป็นคนที่ช่วยถามข้อมูลตรงนี้ให้เองนะคะถ้าลองฟังดูเนี่ยก็คือจอยจะพูดเป็นภาษาพูดของจอยเลยแล้วก็พยายามเอาภาษาพูดตัวเองเนี่ยพิมพ์ออกมาเป็น dialogue นะคะเพื่อที่ว่าจะได้ใช้ง่ายเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยจอยเชื่อว่าในห้องนี้ค่ะทุกคนอ่ะเป็นคนเก่งกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็เทคนิคการโปรโมทเนี่ยไม่เป็นรองใครแต่ถ้าวันนี้ค่ะเราอยากให้คนที่เขาตามเรามาที่เขายังไม่ได้เก่งเหมือนเราอะค่ะเราสามารถทำได้อะค่ะเราอาจจะต้องมีขั้นตอนที่มันเป็น pattern พื้นฐานอันเนี้ยให้เขานะคะส่วนตัวจอยเองเนี่ยใช้วิธีประมาณนี้นะคะกับทีมงานหลายๆจุดแล้วก็สามารถเนี่ยนัดคนมาตามต่อได้ จอยว่าประโยชน์เลยอะค่ะก็คือตอนที่เราแบบทำเคสหรืออย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเรารู้สึกคุยกับคนใหม่อะได้ได้ง่ายมากๆเลยเพราะว่ามันมีการเชื่อมกันมาก่อนนะคะอันนี้ก็คือเป็น step ที่คิดออกมาเป็น pattern ให้นะคะประมาณนี้ค่ะ
ถ้าใครอยากชวนคนใหม่เข้างาน Good Luck หรือ Startup นะครับ intro ของกลุ่มนะฮะเราก็จะมีคำแบบนี้ให้เฮ้ยอยากชวนฟังความรู้โภชนาการและข้อมูลผลิตภัณฑ์ในการดูแลสุขภาพจะมีช่วงโปรเจกต์ไขมันแลกเงินเราสามารถเปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายรับได้นะจากไขมันที่เรามี และเราสามารถสร้างรายได้หลักหมื่นได้เริ่มต้นง่ายๆเลยแค่เราตอบคำถามเป็นเพราะคนส่วนใหญ่อะตอบไม่ได้ที่เนี่ยจะสอนให้เราตอบเป็นแต่เราไม่รู้นะพูดจริงเลยไม่รู้ว่าวิกฤตนี้จะอีกนานแค่ไหนนะบางทีหมดวิกฤตนี้ก็ยังมีวิกฤตอื่นอีกนะบางคนรายได้ลดแต่หนี้ไม่ลดนะรายได้หลายทางก็ดีกว่าทางเดียวจริงไหมวันนี้โชคดีมากเลยตอนนี้เรามีระบบเรียนรู้ผ่านออนไลน์อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ตอนนี้ตลาดสุขภาพเนี่ยมาแรงมากทำให้พี่ประหยัดเวลาแล้วก็เพิ่มรายได้ได้ห้าเท่าเลยนะพร้อมสอนความรู้เป็นผู้ประกอบการด้วยพี่รับข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเนี่ยที่รายได้หกหลักเนี่ยทั้งสี่คนเลย ข้อมูลก็จะมีเรื่องราวของพัฒว่า Legacy คืออะไรบริษัทเป็นยังไงสินค้าสิทธิประโยชน์และวิธีการเริ่มต้น พี่วันเสาร์นี้วันอาทิตย์นี้พี่ลองลงทะเบียน confirm ล็อกสิทธิ์ไว้ก่อนเพราะโควต้ามีจำกัดแค่ห้าที่เองสิทธิ์เต็มเร็วมากเดี๋ยวผมดูแลพี่เองเพียงแค่พี่โหลดซูมง่ายๆเดี๋ยว test โปรแกรมกันห้านาทีสิบนาทีก่อนเข้านะเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ นี่แหละครับคือการโปรโมทแล้วก็เอา step นี้ไปใช้ได้นะฮะ ข้อโต้แย้งยอดฮิตที่เราจะเจอมีแค่นี้เองครับไปทำอะไรมาทำไมผอมลง แพงไหมราคาเท่าไหร่ต้องออกกำลังกายไหมตรงนี้เราก็มีภาพให้เรียบร้อยแล้วเพียงแค่เรานะครับลองฝึกซ้อมในการตอบนะครับหรือจะไปสอนคนใหม่ในการตอบผมเชื่อว่าเราก็ทำได้แน่นอนนะครับแล้วก็สุดท้ายเราไม่ต้องการแค่ขายของเขาอย่างที่ผมบอกแต่เราต้องการเปิดโอกาสเขามาวางแผนชีวิตเขานะฮะผมเลยอยากให้เราเนี่ยฝึกพูดประโยคนี้ให้คล่องครับ ไม่ว่าเราจะพูดตอนที่เขาใช้สินค้าไปแล้วหรือตอนเริ่มต้นเลยว่าเราจะขายไม่ได้ขายแค่ Reborn เราขายโอกาสเราขายการวางแผนชีวิตเขาด้วย เราอาจจะพูดไปก่อนเลยว่าพี่เชื่อไหมหลังจากที่ถ้าพี่ทาน Reborn ไปประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะพี่มีผลลัพธ์อ่ะสมมุตินะพี่เปลี่ยนเสื้อจากไซส์ เอ็กซ์ แอล เป็น L อ่ะหลวมๆพี่ว่ามีคนทักไหม พี่ผมขอเวลาพี่สักสิบนาทีได้ไหมขอเล่าสิทธิประโยชน์หลังจากพี่เข้าคอร์ส Reborn เพราะ Academy ที่ผมสอนน่ะเขาสอนให้ผมรักษาสิทธิประโยชน์ให้พี่เพราะสิทธิประโยชน์นี้ถ้าพี่ไม่เอาอ่ะมันจะกลายมาเป็นของผมแต่พี่สบายๆได้นะครับพอพี่ฟังแล้วอำนาจการตัดสินใจอ่ะเป็นของพี่เลยพี่เอาไม่เอาก็ได้แต่ผมต้องเล่าให้พี่ก่อนเพราะดีเดี๋ยวพี่มารู้ทีหลังอ่ะเดี๋ยวพี่จะมาโกรธผมได้รู้ก่อนตอนนี้พี่ดีกว่ารู้งี้ทีหลังอ่ะเราก็พูดคุยแบบนี้ได้นะฮะถ้าใครตั้งใจทำธุรกิจแล้วนะครับผมว่าเราก็ลองศึกษาลิงก์นะครับในหัวข้อของสรุปลิงก์ขาย Reborn ขั้นเทพดูเพราะเราจะกลายเป็นโค้ช บี หนึ่ง นะครับผู้นำได้นะฮะแล้วก็โปรเจกต์ไขมันแลกเงินครับที่จะใช้ส่งต่อให้กับคนใหม่ๆที่กำลังจะหาอะไรทำเพิ่มนะครับเราสามารถส่งโปรเจกต์นี้ไปได้นะครับก็สุดท้ายแล้วครับผมก็อยากให้เรานะครับเจอกันพรุ่งนี้ที่งาน Good Luck นะฮะก็ผมว่างานนี้จะช่วยทำให้เพื่อนเรานะครับคนที่เราชวนมาตัดสินใจได้แต่ขอแนะนำว่าให้ทำ step แบบมาร์ทก่อนก็คือทำ บี สี่ ก่อนนะ วันนี้ confirm ก่อนว่ามีใครบ้างนะฮะส่งให้ upline นะครับแล้วเราก็ confirm บี สี่ นะฮะว่าเฮ้ย มาพูดคุยกันก่อนเพื่อเคลียร์กันก่อนก่อนเข้าห้องนะครับอย่างน้อยได้รู้จัก upline ได้รู้จักโค้ชนะครับคราวนี้มันจะทำให้เขาเนี่ยตั้งใจฟังในรอบในรอบของ Good Luck จริงๆเนี่ยแล้วเสร็จแล้วจะได้นัด after ได้พูดคุยกันต่อได้เจอทีมกันต่อนะครับผมว่าต้องทำ บี สี่ นะต้องมีการนัดเจอกันก่อนนะฮะนัดเจอตั้งแต่เที่ยงก็ได้บ่ายโมงก็ได้นะครับผมอยากให้เรามี step นี้นะครับแล้วพอจบก็อย่างที่มาร์ทบอกนะครับเราจะมีเรียกว่าการเรียนรู้นะครับที่จะเคลื่อนคนเข้าการเรียนรู้ต่อนะครับถ้าใครเอาจริงเลย ผมว่าให้เขาเข้าเรียนคอร์สเลยคอร์สตรงนี้นะครับค่าใช้จ่ายผมว่ามันถูกมากเลยนะครับสองร้อยบาทสามร้อยบาทนะฮะมันคือการที่เราไปลงเรียนคอร์สออนไลน์แต่เวลาลงเรียนคอร์สออนไลน์มันผมไปเรียนคอร์สขายทำคอนเทนต์น่ะ บางทีก็ต้องเอามาแบบนึกออกไหมมันไม่สามารถใช้ได้เลยอ่ะ มันต้องมาฝึกมันต้องมากลั่นกรองใหม่มันต้องมาปรับ adapt ปรับปรับเปลี่ยนใหม่แต่ในคอร์สที่วันเนี้ยที่เรากำลังจะลงนะครับไม่ว่าเลเวลหนึ่งเลเวลสองนะ การลงของเรานะครับเงินเพียงแค่ สองถึงสามร้อย บาทแต่เราสามารถเอากลับมาเป็น สองพัน บาท สองหมื่น บาท สองแสน บาทได้แน่นอนเพราะว่ามันเอามาใช้ได้เลยนะครับมันย่อยออกมาแล้วแต่เพียงแค่เราเข้าเรียนแล้วก็ทำการบ้านทำตามที่พี่ทอมบอกแค่นั้นเองนะครับก็ เราก็มีสโลแกนนะครับของเขาเรียกว่ากลุ่มเราที่ เราจะเป็นธีมนะครับในการที่ช่วงนี้เราตั้งใจสุดๆนะครับก็เราจะใช้ธีมที่ชื่อว่า Ever All In นะฮะ เราจะมา All In กันนะครับ ถ้าใครไปที่ไหนถ้าใครเรียกว่านะครับตอนนี้เรา ทำธุรกิจนี้นะครับถ้าเราอยู่ในกลุ่ม Clover Ever นะฮะขอให้เรา เป็นสโลแกนเดียวกันก็คือเรา all in ด้วยกันครับ all in ก็คือเราเทหมดหน้าตักเราลุยสุดตัวนะครับสู้สุดใจนะครับทำให้ทุกๆวันมีความหมายทุกๆวันดีที่สุดนะครับแล้วก็เป็นวันที่คือเราพยายามต่อเนื่องมาเพื่อการประสบความสำเร็จนะครับมันต้องอาศัยการพยายามต่อเนื่องไม่ใช่เพียงแค่พยายามแค่วันเดียวแล้วเราจะสำเร็จนะฮะแต่มันต้องสร้างความพยายามสร้างความสำเร็จเล็กๆต่อเนื่องนะครับเราก็เลยคุยกันว่าเราจะ all in กันทุกวันเราจะตั้งใจกันทุกวันนะครับเพราะวันนี้นะครับที่นี่ก็ จะ เคลื่อนไปด้วยกันเคลื่อนคำว่าประสบความสำเร็จไปด้วยกันไม่มีทางครับที่ธุรกิจนี้เราจะประสบความสำเร็จคนเดียวครับแต่เราต้องช่วยกันนะครับสร้าง สิ่งดีๆนะครับสร้างวัฒนธรรมองค์กรดีๆแล้วก็เรียกว่านะครับสร้างความสำเร็จที่จะไปเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตผู้คนนะครับช่วยเหลือคนที่ตามมาให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ขอให้เรา all in ไปด้วยกันนะครับแล้วพบกันที่ความสำเร็จนะครับ